สวัสดีครับ อยู่กับผมสคริปต์ DEV นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเออป้องกันนะครับมิจฉาชีพเนี่ย หรือคนโรคจิตเนี่ยแอบเอ่อติดตามพิกัดโทรศัพท์เราได้อย่างไรนะผมอ่าอย่างแรกให้เรากดเข้าไปที่ Play Store นะนะครับ เข้าไปที่บัญชีนะครับ ตรงมุมขวาบนนะครับอ่ากดไปที่มันเป็นรูปโปรไฟล์ อ่าทีนี้ให้เรากดจัดการบัญชี Gmail นะครับผม ไปแล้วให้รอมันนะครับผม ทีนี้ให้เลื่อนลงมานะผมเลื่อนลงมาแล้วเราจะเจอกับคำว่า ความปลอดภัย และการลงชื่อเข้าใช้นะครับผมกดเข้าไปนะครับ แล้วเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับผม เลื่อนลงไปข้างล่างกดคำว่าจัดการอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับผม อ่ากดไปนะครับผม แล้วทีนี้ให้รอนะครับผม อ่าโอเค สังเกตว่ามันจะมีเอ่อ เครื่องใครก็ไม่รู้เนี่ยประมาณสักสามเครื่องได้นะผม อันนี้อันแรกก็คือเครื่องเรานะครับผม อ่า เราจะเอาถ้าเราจะเอาไอ้เครื่องแปลกปลอมนี้ออกเนี่ยทำยังไงนะผมเนี่ย เอ่อคือมันเข้า Gmail เราได้นะผม มันก็จะสามารถดูตำแหน่งโทรศัพท์เราได้นะผม วิธีการก็ออก ก็กดเข้าไปตรงไอ้รูปตรงนี้นะผมปึ๊บ ทีนี้นะครับ ให้รอนะผม อ่า แล้วมันจะให้ยืนยันโดยการใส่รหัสหน้าจอ ซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยจะไม่เห็นหน้าจอผมนะ เพราะว่ามันปิดไว้นะผม อ่า ผมก็จะใส่รหัสหน้าจอผม แล้วก็กดถัดไปนะผม อ่า โอเค พอมาถึงหน้านี้เนี่ย ก็ จะเห็นว่าก็จะเป็นโทรศัพท์ของมิจฉาชีพนะผม เราสามารถกด หาอุปกรณ์ของมิจฉาชีพได้นะครับ หรือว่ากดให้มันเอ่อออกจากระบบไปเลยก็ได้นะผม แค่นี้นะผม โทรศัพท์ของเราเนี่ย ก็จะปลอดภัยจากพวกแฮกเกอร์แล้วแฮกเกอร์แล้วก็มิจฉาชีพแล้วนะผมอ่าเรากดออกจากระบบนะผม โอเคนะครับ แล้วเราก็กดออกจากระบบตรงนี้เลยนะครับผม อ่า โอเค ปึ๊บ อ่า มันก็จะเขียนว่าเสร็จแล้ว แต่แอปบางแอปอาจยังมีสิทธิ์เข้าถึงอยู่นะครับ อันนี้กดตกลงไปนะผม ปึ๊บ อ่า ประมาณนี้นะผม แล้วก็ให้เราทำกับอีกโทรศัพท์หลายๆเครื่องพวกนี้นะผมที่มันขึ้นมาเนี่ย ให้เราทำไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เอ่อ แล้วก็กด กระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ย มีเพียงเท่านี้นะ ก็ผมก็จะทิ้งลิงก์ Discord ของผมไว้ข้างล่างนะครับผมไว้ใต้คลิปนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปด้วยนะผมถ้าถ้าเกิดมีปัญหานะหรืออยากสอบถามอะไรเนี่ย ก็มีเท่านี้แหละครับผม บ๊ายบาย